ค่ะทุกคนวันนี้เราก็มามารีวิวไข่ดราก้อน นี่เราเคยเราแกะไปแล้วสองลูก อีกลูกนึงยังไม่ได้แกะนี่อยู่ตรงนี้นะ ห้าสิบบาททั้งหมดแผงนี้ เราแกะแล้วสองลูก อันนี้เราแกะไปแล้วนะแล้วเราก็รู้แล้วว่ามันมีอะไรข้างในที่จริงมันจะมีเอ่อขนมอยู่ข้างในด้วยนะเดี๋ยวเราจะแกะให้ดู เดี๋ยวพรุ่งนี้เอ้ยพรุ่งนี้ฉันไปเรียน อะไรเอ่ยเนี่ยโอ้ นี่อันนี้จะเป็น ตัวอะไรไม่รู้ ใครรู้ช่วยบอกเลย นี่เป็นแบบนี้นะ และอันที่สองนกหวีดเป็นอันนี้มันจะเป่าได้ด้วย เมื่อกี้มันเป่าด้วย ไอเดี๋ยวที่จริงเราแกะแล้วนะมันจะมีแพ็กเกจแบบนี้แต่อันนี้ เรายังไม่ได้แกะ เก็บไปก่อนเนาะ อันที่สองทุกคนทายซิว่ามันคืออะไร ติ๊กตักติ๊กตัก ยังไม่รู้เนาะ ตาดัง อู้ อันนี้คืออุลตร้าอุลตร้ากบหรือเปล่านี่ข้างล่างข้างในเอ้ย ข้างหลังจะเป็นแบบนี้ข้างหน้าจะเป็นแบบนี้มันอ้าปากอยู่ มันคือตัวอะไรอ่ะใครรู้ช่วยบอกหน่อยนะ อันที่ อันนี้คือกบกระโดดอ๊บนั่นเองนี่เดี๋ยวเราจะทำให้ดู นี่ไงมันกระโดดได้มันต้องจับตรงนี้เนาะ งั้นเดี๋ยวอันนี้เราต่อตอนเย็นเนาะบ๊ายบาย